ตายยากอยู่
เออ
มันมีสีพอมีเหลือง
ให้มันอัน ตายในใจได้ซะก่อนจังตายจริงก็ ตายจากความยึดมั่นถือมั่นได้ก่อนจังตาย เนาะ
เสียงดังดังเสียงดังเลย มันด่าลูกให้ได้
โอ้ยมันฝึกอีหยังมันฝึกคือมันดับอัตตาตัวตนตัว
บ่ผู้อยู่เฮียนว่า
เอาก็สร้างมันตัวอันผู้นั้น ว่าจักหยังจักมามันแข็งแรงก็ไปหากินเหล้ากินเบียร์อีกกันตัว
เสียงดัง
ผู้ใดอยากเห็นความสงบของเจ้าของเอง โดยการ พิจารณา บ่ทันได้ถึงความสงบโดยทางสมาธิ ผู้ใดอยากรู้ความสงบของเจ้าของเอง ก็ให้หันเข้ามาเบิ่งความเห็นแก่ตัวของเจ้าของซะก่อน ในความเห็นแก่ตัวของแต่ละคนแต่ละคนนั่นน่ะ <coughs> ย่อมสร้างความวุ่นวายย่อมสร้างความ รังแกทำลายอิจฉาเบียดเบียน เอาเปรียบกล่าวตู่ใส่ร้ายโยนความผิด ให้ผู้อื่นเบิด ถ้าอยากเห็นความสงบของเจ้าของให้มาเห็นรากเหง้าของความวุ่นวายซะก่อน รากเหง้าของมันคือความเห็นแก่ตัวในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เฮาทุกคน เฮ็ดไปตามตัณหาและอุปาทานของเจ้าของเอง เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง ในความปรารถนาสุขและการครอบครอง เฮาอยากครอบครองหยังแน่ล่ะอยากครอบครองผู้เป็นผัวผู้เป็นเมียผู้เป็นลูก ผู้เป็น ญาติญาติตลอดทั้งคนอื่น ที่บ่แม่นญาติก็สร้างเฮาอยากครอบครองคำว่าครอบครองคืออยากให้เขาอยู่ใต้อำนาจความคิดเห็นของเจ้าของที่เจ้าของเองยึดมั่นถือมั่น เฮ็ดให้เป็นไปตาม อารมณ์แห่ง กามุปาทานคือราคะของเจ้าของเองอยากให้คนอื่นทำถูกต้องถูกใจในความรู้สึกของเจ้าของทั้งเบิดนั่นแหละรากเหง้าข้อมูลของความเห็นแก่ตัวของคนก็คือความอยากกับความยึดอันนี้แหละ แล้วก็ให้หันเข้ามาตามความเป็นจริงจริงในประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเจ้าของเองที่ผ่านมานั่นแหละหันมาเบิ่งความเห็นแก่ตัวของเจ้าของเองเฮาสิเห็นความสกปรกในตัวเฮาเองเฮาสิเห็นความเอาเปรียบ เฮาสิเห็น ความ ดื้อรั้น ความโยนความผิดให้ผู้อื่นก็มีความกล่าวตู่ใส่ร้ายผู้อื่นก็มีความฆ่าผู้อื่นก็มี ความ โดยความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นของเจ้าของเอง ถ้าคนหันเข้ามาเห็นเจ้าของลักษณะนี้แล้ว นั่นแหละเริ่มเห็นความสงบแล้วบัดนี้เพราะว่าความบ่สงบทั้งหลายที่เฮาบ่เคยพบเคยพ้อมานี่เกิดจากความเห็นแก่ตัวของเจ้าของเอง ในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น อยากได้อิหยังก็อยากได้กว่าเขาทั้งเบิด และสามารถทำลายผู้อื่นได้แม้ฆ่าเอาลักเอาเบียดเบียนเจียงชิง กล่าวตูใส่ร้ายโยนความผิดให้เขาได้ทั้งเบิด นี่แหละคือความเห็นแก่ตัวของเขาเองแหละ เฮาสิค่อยๆเห็นมันไปดอกว่า ละเห็นความ เห็นแก่ตัวของตัวเองแล้วเฮาก็สิเห็นความเห็นแก่ตัวของผู้อื่นคือกันเพราะว่า ตัณหาและอุปาทานอันเดียวกันบ่เลือกผู้หญิงบ่เลือกผู้ชาย นะบ่เลือกคนเฒ่าคนหนุ่มเด้ นะบ่เลือกแก่ชราดอก เหมือนกันทั้งเบิดว่าตัณหาและอุปาทานเดียวกัน อารมณ์ความรู้สึก เดียวกัน ถ้าเฮาน้อมเข้ามาเห็นตัวนี้แล้ว เริ่มเห็นจุด ของความ เดือดร้อนของความวุ่นวายของตนเองและของโลกพร้อม ถ้าเฮาหันเข้ามาเบิ่งแต่ของจังซี่ลักษณะนี้แล้วเฮ็ดจังใดสิออกจาก ความอยากตัวนี้ได้เฮ็ดจังใดสิออกจากวัฏฏะ ความหมุนวนเวียนไปเวียนมาแห่ง ตัณหาอุปาทานของเจ้าของได้เฮ็ดจังใดจังสิออกจากความทุกข์ตัวนี้ได้มันก็มาเห็นนั่นแหละเห็นความเห็นแก่ตัวของเจ้าของเอง เมื่อเห็นความเห็นแก่ตัวของเจ้าของเองเห็นแล้ว ต่อมาก็คือว่าโดยประสบการณ์ของเขาเองทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือ เป็นอนิจจังคือความบ่เที่ยงแท้แน่นอนทั้งเบิดเลยบ่ว่าเขาบ่ว่าเราบ่ว่าสัตว์และสิ่งของธรรมชาติทุกอย่าง ย่อมไหลเข้าไปสู่ความดับ คือความดับไปสูญไปสิ้นไปความบ่จีรังยั่งยืนคืออนิจจัง และอนัตตาอนิจจังกับอนัตตาเป็นของคู่กัน นะเกิดกับดับอยู่นำกันเด้รวดเร็วมากเด้ บ่แม่นว่ามันสิเป็นทีละอย่าง โดย จิตตสังขารของเฮาเองโดยความคิดของเฮาเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่จั่งซั้น แต่ว่าสิ่งใดที่บ่ได้ดังใจเฮาเองหรือได้ดังใจก็สร้างได้ดังใจโดย ความพอใจเต็มที่นี่ นั่นแหละเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งเบิดเลยยิ่งยึดมั่นกว่าเก่าอีก ยิ่งยึดมั่นกว่าเก่ายิ่งเห็นแก่ตัวเก่าๆถ้ามันบ่ได้ดังใจดังที่ว่ามา เนี่ย มันยิ่งดิ้นรนแสวงหา แล้วก็ทำลายแล้วก็ทำลายผู้อื่นได้มากๆเลยจึงเรียกว่า อนิจจังอยู่หน้าอนัตตาอยู่หลังแท้ที่จริงก็ของคู่กันทุกขังอยู่กลางทุกข์นี่ขังเจ้าของไว้ นะนี่คือความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความรู้สึกที่เฮาปรารถนาสุขปรารถนาการครอบครองนั่นแหละอันนี้แหละทุกข์มันอยู่หม่องนี้อยู่กลางนี่กลางใดกลางใจของเฮานี่ที่เฮามองบ่เห็นมัน ถ้าเฮาอยากเห็นมัน หันเข้ามาเบิ่งความเห็นของเห็นแก่โตของเจ้าของเด้อ ฆ่าผู้อื่นก็ได้เด้ความเห็นแก่โตของเฮาเนาะ ลักก็ได้ กล่าวตู่ใส่ร้ายกลั่นแกล้งก็ได้ โยนความผิดให้ผู้อื่นรับผิดแทนเจ้าของก็ได้ เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างนี่แหละคือความเห็นแก่ตัวของเฮานั่นแหละ พาเฮาเวียนว่ายตายเกิดบ่แม่นผู้อื่นเด้เจ้าของเอง และหม่องนี้เฮาจังมีการฝึกหัด ปฏิบัติ เพื่อสิเห็นทางปัญญาก็คือเห็นโดยการคิดนึกซะก่อนอาศัยการคิดนึก จากประสบการณ์จริงๆของเฮาเองจากโตเฮาเอง เฮาเป็นคนเห็นแก่โตแบบใดผู้อื่นก็คือกันและเฮ็ดจั่งใดเฮาสิระงับดับความเห็นแก่โตได้เพื่อสิ ให้มันถึงความสงบ ถ้ามันสงบโดยปัญญาลักษณะนี้แล้วแต่ว่าเป็นความสงบที่บ่ทันจริง เพราะว่ามันยังมีความปรุงแต่งต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ ความสงบสิดับด้วยการคิดด้วยการคิดเอาหาบทหาผลหาสิ่สรุปความสงบนั้นยังบ่ทันสงบ คำว่าสงบนี่สงบจากความคิดปรุงแต่งเด้ สงบจากความคิดปรุงแต่งถึงเฮาจะเห็นแต่ว่าเฮาบ่เคยเข้าถึงความสงบในอุปจารสมาธิจักเทื่อหนึ่งเฮาเลยบ่ถึงความสงบตัวนั้นแท้จริงโดยเอาความสงบอันเกิดจากอุปจารสมาธิหรือเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความว่างอันหาประมาณไม่ได้ตัวนี้แหละ ฉะนั้นคำว่า สมถะกับวิปัสสนาจึงต้องเป็นของคู่กัน ถ้าบุคคลผู้ใดเข้าถึงความสงบอันสูงสุด อันปราศจากการคิดแล้ว ความรู้สึกตัวนั้นอธิบายบ่ได้ มีตั้งแต่เว้าเปรียบเทียบเท่านั้นเองแล้วน้อมนำมาใส่ในชีวิตปกติของเฮาแบบนี้ ทั้งๆที่เห็นอยู่ ก็สงบเย็นดับในใจเลย ทั้งๆที่เห็นอยู่ทั้งๆที่ได้ยินอยู่ทั้งๆที่รู้เรื่องเบิดทุกอย่างจังซี่ เอาอารมณ์ความรู้สึกที่มันอยู่ทางในนั่นมาบวกกันกับทางนอกคือตอนนี้ นั่นแหละ เพิ่นจังว่า สมถะกับวิปัสสนาจึงต้องเป็นของคู่กันผู้ใดว่าสมาธิบ่สำคัญ ผู้ใดว่าทางลัดโดยการใช้ปัญญาคิดเอา อันนั้นน่ะ เป็นทางลัดลัดคอเจ้าของคักๆล่ะลัดคอเจ้าของตายเองล่ะอันนั้นตายเองก็ไปเกิดอีกในความคิดเห็นที่ว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนั้นโดยการสรุปเอานั่นแหละ ดังนั้นสองสิ่งนี้จึงขาดกันบ่ได้ <coughs> เจโตวิมุตติคือสงบคือหลุดพ้นจากความคิดเด้คำว่าเจโตวิมุตติมันเข้าสู่อุเบกขาแล้วนั่นเอิ้นว่าเจโตวิมุตติแล้ว แต่ว่าเฮาเฮ็ดจังใด เฮาสิเอามาปัญญาวิมุตติได้บัดนี้โดยการเห็นสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบกระทั่งกระแทกต่างๆโดย ให้มันเป็นแบบเดียวกันกับเจโตวิมุตติได้นั่นเองเฮาจึงมีการฝึกเพื่อให้เข้าถึงสมาธิขั้นนั้นขั้นนั้นขั้นนั้นนั่นเป็นวิธีการเฮ็ดให้เข้าถึง ว่าขณิกะมั่ง อุปจาระมั่ง อัปปนามั่ง หรือสิเรียกว่าอย่างหนึ่งว่าฌานมั่ง <coughs> ฌานเพ่ง เอาอันใดอันหนึ่งมาเป็นเครื่องเพ่งอยู่ เพ่งอยู่เป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องอยู่ เพื่อให้ถึงใดก็ถึงอัปปนาสมาธิ หรือเพื่อให้ถึงความดับอันสูงสุด โดยดับจากการคิด อัปปนาสมาธิ หรือเจโตวิมุตติอันเดียวกันนั่นแหละ ที่นี่นำเอาตัวเจโตวิมุตติออกมาใช้ในชีวิตปกติเฮานี่นะ เอาความดับอันสูงสุด อันบ่มีความรู้สึกเลย อันนั้น เอามาใส่กับตอนนี้ ที่บ่ให้มันมีความรู้สึกเลย โดยใจ โดยวิญญาณ ดับวิญญาณได้นี่ บ่แม่นกายเด้ กายนี่ก็เป็นปกติคือคนทั่วไป แต่ว่าสิไหลเข้าสู่ความรู้สึก สิมีอารมณ์โกรธ หรืออารมณ์ในความยินดีพอใจ หรือไม่พอใจ ดับความยินดี ดับความพอใจได้ต่างหากไปดิ มันจะดับได้ทั้งๆ ที่เฮาเห็นกันอยู่เดี๋ยวนี้ อันนี้แหละคือจุดสูงสุดในความเอิ้นว่าหลุดพ้นนั่นแหละ ถึงความหลุดพ้นทั้งเบิด ถ้าผู้ใดเคยเข้าถึงตัวนั้นแล้ว จั่งสิเว้าได้ จั่งสิเอามาเปรียบมาเปรยได้ แต่ว่าท่านเคยเข้าถึงสงบจากการคิด โดยผลการสรุปเอา มันยังมีจุดอยู่หั่นคือเก่า ยังบ่ทันได้ถึงความสงบอันแบบนั้น นี่แหละเพิ่นจั่งว่ามันจึงเป็นขั้นเป็นตอน ที่เพิ่นว่าเป็นหยังคือว่ามีโสดา มีสกิทาคา เพราะว่ามันบ่ถึงตรงนั้นได้ มันก็เลยเป็นขั้นเป็นตอนของมันเอง เรียกว่าโสดาเกิดเจ็ดชาติมั่ง ไม่เกินมั่ง ไม่เกินเจ็ดมั่ง ไม่เกินสามมั่ง ไม่เกินหนึ่งมั่งก็แล้วแต่ ถ้าบุคคลผู้เข้าถึงจุดนี้ได้ คืออัปปนาสมาธิ หรือเจโตวิมุตตินี่ มันปราศจากการคิดเด้ มันบ่มีอิหยังในหั้นสิเอาออกมาเว้าได้ เพิ่นจึงบอกว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขาโตเดียวนั่น แล้วเอามาใส่ตอนนี้ ตอนที่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ ตอนที่ทุกคนเหลียวเห็นกันอยู่เดี๋ยวนี้ แล้วรวมกันเป็นหนึ่งได้ มันสิมีแต่รู้ทางกาย รู้เบิดทุกอย่างแหละ แต่ว่ามันบ่มีอารมณ์เข้าไปปนอยู่ในหั้น บ่มีความรู้สึกในความพอใจไปปนอยู่ในหั้นเลย พอใจถ้าบ่มีแล้ว ความบ่พอใจก็ขาดไปคือกัน นี่แหละจั่งว่าพวกเฮาต้องฝึก ฝึกด้วยวิธีที่ว่าเฮานำวิธีการที่ทำให้เข้าถึงตรงนี้ การจับจุดอุณาโลมหรือการทรงฌานนั่นเอง ที่พวกเฮานำวิธีนี้มา ก็เพื่อที่ให้เข้าถึงอัปปนาสมาธินั่นแหละ แม่นบ่ถึงกะซ่าง โดยการทรงฌานอยู่ มันก็มีหลายๆ อย่างที่สิผ่านเฮ็ดให้เฮาสังเกตความบ่สงบของเจ้าของเอง <coughs> ก็คือนิมิตต่างๆ ที่ผ่านเข้ามา หรืออาการปีติต่างๆ ที่รู้สึกทางกายได้ ความรู้สึกทางกายโดยอาการปีติ ถ้าเฮาออกมาคิดว่านี่คือหยังนอ มาหาเหตุผลกับมัน มาวิจัยวิจารณ์มัน นั่นคือเฮาบ่ทันบ่สงบ ออกจากความสงบแล้ว ต่อมาอุปจารสมาธิขึ้นอีกลำดับหนึ่งจั่งซี้ เฮาประคองไป เฮาประคองจุดอุณาโลม หรืออาการปีติของเฮาเองที่เฮาเอามารวมไว้ระหว่างกลางหน้าผาก แล้วก็ประคองคำบริกรรมไปพร้อม เป็นหยังคือต้องประคองคำบริกรรม คำบริกรรมเอาไปแทนคำคิด เฮาเอาคำว่าพุทโธเป็นตัวคิดแทนคิดในพุทโธนี่ล่ะ มันบ่ไปซังไผเคียดไผดอกพุทโธนี่กับจับความรู้สึกของเจ้าของให้มันได้ความรู้สึกนี้ความรู้สึกอาการปิติถ้าเฮาประคองไปเรื่อยอาการ ปิติมันสิเกิดขึ้นเอง มันสิขึ้นไปเต็มหัวบัดนี้ขึ้นมาคลุมข้างบนหัวนี่มีอาการนิ่มๆนวลๆอยู่ระหว่างหัว ต่อมาประคองไปเรื่อยมันก็สิไหลลงสู่ระหว่างกลางหัวคือในสมองบัดนี้เอิ้นว่าในสมอง พูดถึงว่าบางคนหรือบางที่ อาจจะเกิดแสงสว่างอยู่ในกลางหัวเฮาเอง อันนั้นแหละก็เป็นอันหนึ่ง สิเป็นเครื่องขัดเครื่องขวาง ในใจของเฮาบ่ว่าเฮาสิคิดออกไปหาเหตุผล อันนี้คือหยังนออันนี้คือหยังนอมีประโยชน์หยังนอมันคือหยังนอ และยิ่งกว่านั้นถ้าผู้ใดทรงฌานไปได้ตลอด บ่ว่าสิยืนเดินนั่งนอนกินข้าวกินน้ำ ทำข้อวัตรปฏิบัติหยังต่างๆก็สร้างสิ่งที่พิสดารมากมายก็นั้นที่เกิดขึ้นที่เฮาก็ เริ่มต้นแรกเฮาบ่เข้าใจดอกต้องผ่านเป็นเท่าใดพันเป็นเท่าใดหมื่นเที่ยวพุ่นล่ะเฮาจังสิเอามาเว้าได้ เริ่มต้นแรกทุกคนก็บ่เข้าใจ จิตในขณะที่มันทรงฌานอยู่ <coughs> มีปรากฏการณ์ต่างๆนานาหรืออาจสิไปเหลียวเห็นบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งที่มีภาพซ้อนกันอยู่ผู้นี้คือภาพซ้อนในตัวเขา เกิดกลายเป็นคนเป็นตัวเองเขาเองล่ะใส่ชุดขาวมั่งผู้นี้เป็นใส่ชุดเหลืองมั่ง ผู้นี้เป็นใส่ชุดสบายมั่งนี่อันนี้แหละคือมันสิหลายๆอย่างที่สิเฮ็ดให้เฮาฮู้เฮาเห็น แต่ว่าเฮาสิปากบอนบ่เท่านั้นแหละว่าผู้นี้เป็นนี่เป็นนั่นเป็นจังซั่นเป็นจังซี่บ่สรุปบ่หยังบ่ทันได้ จึงบอกว่า สักแต่ว่าเห็นได้บ่สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าได้ยินได้บ่ เห็นก็สักแต่ว่าเอาซื่อๆนี่แค่รู้แค่เห็นแค่ได้ยินแค่ได้กลิ่นนี่นะ แต่เฮามาเว้าเอาสรุปเอาสั้นๆนี่ เพียงแต่เว้าให้เกิดความเข้าใจในแนวทางวิธีการซื่อๆเด้ให้เข้าถึงซื่อๆเด้ แต่บุคคลที่ไปปฏิบัติจริงๆคือเพิ่นผู้เพิ่นไปปฏิบัตินี่แหละย่อมมีอะไรหลายๆอย่างที่เขามาทดสอบ ทดลองกำลังใจของเจ้าของทดสอบว่าเฮาสิตั้งมั่นในความสงบบ่ตั้งมั่นจิตสิตั้งมั่นบ่นี่ อย่างเช่นการเห็นแสงไฟ เป็นคือหลอดไฟนี่แหละ แล่นพาจามาลอยอยู่ในระดับว่า อยู่ในระดับเกือบสิถึงปลายไม้หังบ่ถึงปลายไม้จังซี่แจ้งไปเบิดเด้เห็นหุงไปจังซี่ล่ะ แจ้งเห็นหุงแบบนี้แหละจังซี่ ถ้าเฮาบ่อยู่ในความสงบประคองความ กับของบ่ได้มันสิว่ามันแม่นหยังว่ามันก็สิหันไปเบิ่งเหลียวไปเบิ่ง แล้วก็ นึกในใจออกมามันแม่นหยังวะลูกแก้วอันนั้นอันนี้แล้วแต่นี่ล้วนแล้วแต่ออกจากความสงบทั้งเบิด บ่แม่นแต่แค่ว่าแสงไฟ เห็นเป็นคนคือกัน หมู่พวกที่ไปนำกันก็คือกัน บางทีก็มาเอิ้นเด้ ทั้งๆ ที่เจ้าของอยู่ในกฎนั่นแหละ มาเอิ้น ไป ไป เพิ่นว่าให้ไปพุ้น เพิ่นว่าให้ไปพี้ ไป ไป ไปหม่องหั้นเฮานี่ ถืกชักชวนออกไป ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องทดสอบบ่ให้ถึงความสงบตัวนั้นนั่นเอง ตัวนั้นคือโตอัปปนานั่นแหละ โตเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขานั่นแหละ อันคำว่าอารมณ์มันบ่มีอารมณ์ดอก แต่ว่าถ้าบ่เว้าไว้จั่งซั้นมันก็บ่เข้าใจ เป็นจิตเดียว ถ้าว่าจิตเดียวก็บ่เข้าใจ ต้องว่า <coughs> มันเป็นแค่เครื่องเทียบ มันอุปมาอุปไมยเอา จั่งว่าทุกคนพยายามฝึกไปเถอะ หลายๆ อย่างที่เกิดขึ้นในเฮา หลายๆ คนที่ไปหลงเขาไหลว่าตาทิพย์มั่ง หูทิพย์มั่ง ได้เห็นเทวดาอินทร์พรหม เห็นพระพุทธเจ้า เห็นพระสงฆ์ เห็นผี เห็นเปรต เห็นนรก เห็นสวรรค์ หยังก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องทดสอบเฮาใน บ่ให้เฮาเข้าถึงความสงบ อัปปนาสมาธินั่นเอง นี่แหละ แต่ว่าทรงฌานทำไปเถอะ แต่จิตใจของเฮามันเรียกว่าตั้งแต่ตื่นขึ้นจนเท่านอนหลับนี่ บอกลัดเอา เฮาเล็งอยู่ในธรรมอย่างเดียวได้บ่ นี่ เฮาเอาตัวนี้เป็นเครื่องอยู่ นี่ฌานนี่ การทรงฌานเป็นเครื่องอยู่ของเฮา เล็งอยู่ในตัวนี้ตัวเดียวนั่นน่ะ หลายๆ อย่างมันสิเกิดขึ้นในเฮาเอง เฮาสิเห็นโดยของตัวเองเองดอก ส่วนมากไปฟังผู้อื่นมา มันสินึกคิดจินตนาการเอาเด้ แต่ว่าเจ้าของเฮ็ดเองเป็นเองนะ ผ่านไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จึงจะเข้าใจสิ่งเหล่านั้น จึงจะนำออกมาเปรียบเทียบ หรือแสดงความคิดเห็นเพื่อให้อีกผู้หนึ่ง ซึ่งรู้ตามกันมาเรื่อยๆ นี่ วางได้ ว่านี่คือหยัง นี่คือหยัง มันบ่แม่นธรรมดา ตั้งแต่คือเจ้าของเดินจงกรมอยู่จั่งซี้ เดินจงกรมซี้ คือเจ้าของเหาะลอยขึ้นไปก็มีเด้ ย่างย่ำอยู่กับหม่องก็มี โอ้ย หลายอย่าง อันนี้อธิบายบรรยายไปเรื่อยๆ ก็แล้วกัน อธิบายบรรยายถืกหรือบ่ถืก ถืก เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากเจ้าของเอง จั่งแต่ว่ามันสิเว้ารวบเอาทีเดียวให้คนเข้าใจทั้งเบิดบ่ได้ บุคคลผู้นั้นต้องเข้ามาฝึกหัดและพิสูจน์เอาเอง อย่าเชื่อเพียงแค่การได้ยินได้ฟัง อย่าเพิ่งเชื่ออีหยัง คนที่เชื่ออีหยังเร็วๆ คือคนโง่ ต้องฟังเอาไว้นี่ รู้ไว้ใช่ว่า แล้วเอาไปพิสูจน์เอาเอง เมื่อพิสูจน์เอาเอง รู้เอง เห็นเองแล้ว อันนั้นแหละ ของไผของมัน เจ้าสิวางหรือบ่วางก็เรื่องของเจ้า รู้เหมือนกัน เห็นเหมือนกัน แต่บางคนยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละเลยเอิ้นว่าผู้รู้ ผู้รู้นี่มันสิไปเถียง มันสิไปเถียงหมู่ มันสิเอาความเห็นของเจ้าของ แม่นเห็นจริงก็ซ่าง มันสิเอาไปยืนยัน สิเอาไปตัดสิน ต้องแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เด้ มันเลยเกิดเป็นอารมณ์ความรู้สึกขึ้นมา นั่นแหละ เพราะว่า นั่นแหละ กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน และอัตตวาทุปาทาน เต็มอยู่ในหัวใจของเจ้าของ มันเลยเกิดกลายเป็นว่าคนที่ ละความโกรธไม่ได้ จะคอยชี้โทษผู้อื่นไม่ได้เลย จะต้องละความโกรธของเจ้าของได้ซะก่อน จึงจะบอกโทษชี้โทษของบุคคลอื่นได้ นี่แหละมันต่างกันหลายอยู่เด้ เห็นเหมือนกัน รู้เหมือนกัน แต่ว่าคนหนึ่งยึดมั่นถือมั่น คนหนึ่งเอาแค่ว่าเป็นเครื่องผ่าน เป็นเครื่องผ่าน เป็นประสบการณ์อันหนึ่ง บอกแนะนำนิดหน่อยแล้วถิ่มเลย บ่มีการถกเถียงเพื่อเอาชนะในความเห็นของกันและกัน เนี่ย ตัวนี้แหละ ตัวที่ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิวางโดยปัญญาวิมุตติ แค่อันนั้นเป็นแค่เครื่องผ่านซื่อๆดอก เปรียบเสมือนคือเฮาพายเรือข้ามน้ำนั่นแหละ ถ้าเฮาพายเรือข้ามน้ำไปแล้ว บุคคลผู้นั้นบ่ได้แบกเรือไว้บนหัวต่อไปเด้ ถิ่มเรือเลย คือบ่ได้หันหลังกลับมาเบิ่งเรือ บ่ได้ห่วงเรือ บ่ได้ห่วงหลัก แต่ว่าผู้พายเรือไปแล้วยังห่วงเรือและห่วงหลักนั่น นั่นแหละว่าเห็นเหมือนกัน แต่วางไม่เหมือนกันนั่นแหละ หรือว่ายังยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นผู้รู้อยู่นั่นเอง นี่อีกนัยยะหนึ่ง เอา พอ